ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน นะครับ รถใครมานะครับ อ๋อสัตวแพทย์นะครับ สัตวแพทย์นะครับ มาดู นะครับมาฉีดยาไม่ให้มาดู นะครับมาฉีดยา ฆ่าพยาธิฆ่าเห็บแล้วก็ยาบำรุงให้กับแป้งล่ำนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดู อาการของแป้งล่ำแล้วนะครับ จับแล้ว
ที่ตรงล็อกคอเดี๋ยวนะครับ
อ๋อเหยียบตีน
เหยียบตีนด้วย วันนี้
วันนี้ตัวโตขึ้นแล้วนะ
ขึ้นแล้วนี่ครับผมไม่ได้น้อยแล้วนี่วันนี้
ตัวโตแล้วแข็งแรงด้วย
แข็งแรงอ่ะ หาพี่ก่อนรับนู่นก่อน ได้อยู่พี่
หยุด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  มาแล้ว
เก่ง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 
เดี๋ยวพ่อเอากล้วยมาให้ เดี๋ยวพ่อเอากล้วยมาให้ นี่ครับฉีดยาแล้วนะครับ แต่ว่าแพทย์นะครับก็มาฉีดยาบำรุง นะครับฉีดยาฆ่าพยาธิ แล้วก็ฉีดยาฆ่าเห็บนะครับ3อย่างเพราะว่ามื้อเช้านี้ครับเจอเห็บ นะครับเจอเห็บที่คอแป้งล่ำนะครับ2ตัวเลย โทรแจ้งสัตวแพทย์เขาเลยเอายา นะครับจริงๆคุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องเพิ่มยานะครับเพราะว่ามันยาฆ่าพยาธิมันก็เป็นยาตัวเดียวที่มันฆ่าเห็บได้อยู่แล้ว นะครับนะแต่แป้งล่ำปัญหาคือแป้งล่ำมีตัวโต ตัวโตแล้วก็ แรงเยอะมากๆตัวโตแรงเยอะนะครับก็เลยมีปัญหาเรื่อง ที่จะนี่เขา นะครับ นะครับ จับยากหน่อยนะครับแป้งล่ำจับยาก นะครับตัวโตแล้วก็ดิ้นด้วย นะดิ้นแล้วก็ จะฉีดยายากเนาะ นะครับ สัตวแพทย์นะครับให้ท่านมาฉีดยาให้ นะครับ พอละกินกล้วยนู่นไปกินกล้วยพอละแอปเปิลพอละแอปเปิลกับแตงโม มีเห็บอีกไหม เดี๋ยวพอนั่งดูก่อนมีเห็บอีกป่ะ นะ